สวัสดีครับ กลับมาพบกับ Inside Man United ครับ รู้สึกว่าโลกนี้เริ่มจะวุ่นวายนะครับ ฉลองปีใหม่เลย หลังจากที่ล่าสุดลิเวอร์พูลครับ เปิดสนามแอนฟิลด์ถล่มนิวคาสเซิลไป 4-2 แหมเราก็ชักจะหนาวหนาวร้อนๆแล้วนะครับทำไมลิเวอร์พูลฟอร์มมันดีอย่างเงี้ย มันนำจ่าฝูงแบบยาวๆเลยนะครับ ตอนนี้นี่ลงเล่นไป 20 นัดมีอยู่ 45 คะแนนครับ คงต้องฝากความหวังไว้กับทางด้านแมนเชสเตอร์ซิตี้แล้วล่ะ เกมของทางด้านลิเวอร์พูลกับนิวคาสเซิลนี่คืออะถ้ามองกันตามรูปเกมตรงๆนะ ก็ต้องมองนะครับว่าลิเวอร์พูลนี่พวกเขาสมควรแล้วที่จะได้ 3 แต้มครับ ยิง 34 ครั้ง ตรงกรอบ 15 ครั้ง แต่ให้นิวคาสเซิลมีโอกาสยิง 5 ครั้ง แล้วก็ตรงกรอบ 3 ครั้งชัยชนะเป็นของทางด้านลิเวอร์พูลครับ 4-2 ลิเวอร์พูลนำไปก่อนนะครับอ่ะเราตัดไปเลยแล้วกันนะครับนำไป 3-1 นะครับ แล้วก็นิวคาสเซิลนี่ไล่มาเป็น 3-2 ครับ นาทีที่ 81 แม่จริงๆแล้วคือถ้า 3-2 นี่แรงฮึดมันต้องอยู่ที่นิวคาสเซิลใช่ไหมล่ะครับ ปรากฏว่ากรรมการอะไรกันเนี่ยนะครับ ไปแจกจุดโทษให้กับทางด้านลิเวอร์พูลทั้งที่จังหวะนั้นเนี่ยมันไม่ได้มีอะไรแบบถึงขนาด มันต้องโดนจุดโทษเลยเหรอ มันไม่ใช่ เรียกว่ากูรูทั้งหลายนี่ออกมาบอกนะครับว่าโชต้านี่พุ่งล้มชัดๆเลย จริงๆแล้วน่ะคือคุณเดี่ยวๆอย่างนั้นน่ะคุณยิงเข้าประตูไปน่ะมันยังดูดีกว่าสิคุณไปล้มแบบทั้งๆที่คุณแบบ มันเหมือนกับ ยิ่งกว่ายุงชนอีกมั้งนั่นน่ะนะครับแล้วกรรมการก็ให้เป็นลูกจุดโทษด้วย ก่อนที่โมซาลาห์นี่จะยิงเข้าไปนะครับเกมนี้นี่โมซาลาห์มีโอกาสยิงจุดโทษครั้งหนึ่งแต่ว่ายิงไม่เข้ารอบนี้นี่อ่ะยิงอีกนะครับแล้วก็ยิงเข้าไปครับจบเกมครับลิเวอร์พูลชนะไป4-2 เราฉลองปีใหม่ด้วยความพ่ายแพ้แต่ว่าลิเวอร์พูลเขาเปิดศักราชด้วยชัยชนะครับจากนี้ไปก็คงต้องใครเป็นสายมูก็คงจะต้องไปแช่งให้ทางด้านลิเวอร์พูลนี่ฟอร์มสะดุดหน่อยแล้วกันนะครับรู้สึกว่าจะกลับมาดีเหลือเกินอาจจะมีโชคดีอยู่บ้างนะครับตรงที่ว่านักเตะหลักๆของพวกเขานี่ก็จะต้องไปเล่นในศึกแอฟริกันคัพออฟเนชั่นด้วยเช่นเดียวกันโดยเฉพาะอย่างยิ่งโมฮัมเหม็ดซาลาห์ แต่นิวคาสเซิลนี่ก็ไม่ไหวจริงๆนะครับช่วงหลังนี่ฟอร์มลูกทีมของเอ็ดดี้ฮาวนี่ไหลลงแบบกาวรูดเลยนะครับไม่นึกไม่ฝันเหมือนกันนะครับว่าทีมที่เคยมีโอกาสจะลุ้นแชมป์นะครับฟอร์มกำลังจะดีอย่างนิวคาสเซิลล่าสุดตอนนี้พวกเขาไหลลงไปอยู่ในอันดับที่ 9 แล้วนะครับมีอยู่ 29 คะแนน ลิเวอร์พูลนี่เขาอาจจะโชคดีก็ได้นะครับว่ามันไม่ต้องมีเกมที่ต้องลงเล่นเยอะนะครับอย่างบอลยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกพวกเขาก็ไม่มีนะครับไปเล่นในบอลถ้วยเล็กส่งนักเตะเด็กก็ได้นะครับไม่จำเป็นต้องส่งชุดใหญ่ไม่เหมือนเรานะครับแหมโยงมาหาเราจนได้นะครับเรานี่คือต้องส่งนักเตะชุดใหญ่ลงเล่นในถ้วยทุกถ้วยนะครับไม่ว่าจะเป็นทั้งในศึกยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกนะครับในพรีเมียร์ลีกแต่ว่าปัญหาคืออาการบาดเจ็บของนักเตะนั่นเองนะครับที่ว่าเป็นจุดสำคัญที่ทำให้ฟอร์มการเล่นของแมนยูนี่ยังไม่มาสักทีครับลิเวอร์พูลปีนี้เนี่ยนักเตะไม่ค่อยจะมีปัญหาการบาดเจ็บด้วยมันดูเหมือนว่ามันจะเป็นใจไปกับทางด้านลิเวอร์พูลทั้งหมดเลย ช่วงนี้ไม่จำเป็นก็อย่าเพิ่งไปคุยกับเพื่อนที่เป็นแฟนลิเวอร์พูลนะครับอยู่ห่างๆกันเอาไว้ก่อนครับ เอาทีนี้มาดูเรื่องของราฟาเอลวารานบ้างนะครับแมนเชสเตอร์อีฟนิ่งนิวส์นี่ออกมาระบุนะครับว่าตอนนี้ราฟาเอลวารานนี่ไม่มีความสุขอย่างมาก เขามีความรู้สึกว่าแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดนี่พยายามที่จะผลักไสไล่ส่งเขาออกจากทีมหลังจากที่สโมสรนี่ไม่มีการใช้ออปชั่นขยายสัญญาของเขาออกไปอีก1ปีครับ ก็เข้าใจนะครับฝั่งแมนยูเพราะว่าถ้าใช้ออปชั่นขยายออกไปอีก1ปีก็ต้องจ่ายค่าเหนื่อยในระดับที่สูงก่อนหน้านั้นมีข่าวว่าแมนยูนี่อาจจะพิจารณาต่อสัญญาฉบับใหม่กับราฟาเอลวารานโดยให้เขาลดค่าเหนื่อยของตัวเองลงครับแต่ว่าไม่มีการพูดคุยกันนะครับแมนยูงั้นก็ตัดสินใจว่า ไม่ต่อสัญญาดีกว่าตอนนี้อายุ30ปีแล้วสำหรับทางด้านราฟาเอลวารานสามารถที่จะไปเซ็นสัญญาล่วงหน้ากับทีมจากต่างแดนได้นะครับโดยตอนนี้ก็มีในซาอุดิอาระเบียนะครับที่ให้ความสนใจอยากจะได้ตัวเขาบาเยิร์นมิวนิกก็ต้องการอยากจะได้ราฟาเอลวารานด้วยรวมถึงเรอัลมาดริดซึ่งก็กำลังพิจารณาเหมือนกันนะครับว่าอาจจะดึงราฟาเอลวารานเข้าไปช่วยเหลือทีมเพราะว่าตอนนี้นักเตะในตำแหน่งเซนเตอร์แบ็กของเรอัลมาดริดมีปัญหาอาการบาดเจ็บเยอะเหลือเกินครับ มีการย้อนไปฟังคำพูดของทางด้านเอริกเทนฮากนะครับหลังเกมที่แมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดเอาชนะแอสตันวิลล่าบอกว่าแมนยูทีมนี้สามารถที่จะเอาชนะได้ทุกๆทีมเราเห็นมาแล้วนะครับเกมที่พบกับอาร์เซนอลเกมที่พบกับลิเวอร์พูลเกมที่พบกับแอสตันวิลล่าปรากฏว่าคอยหลังมาไม่กี่วันครับแมนยูแพ้ให้กับทางด้านนอตติงแฮมฟอเรสต์เอริกเทนฮากนี่ก็บอกนะครับว่าปัญหาหลักๆเลยก็คือนักเตะมีอาการบาดเจ็บนั่นเองนะครับ ถ้าได้นักเตะเหล่านั้นกลับมาฟอร์มการเล่นของทีมก็น่าจะดีขึ้นแล้วก็รอคอยนักเตะใหม่ๆที่จะเข้ามา แต่จริงๆแล้วนี่สิ่งที่เอริกเทนฮากจะต้องแก้อีกอย่างหนึ่งนะครับก็คือเรื่องของแท็กติกนั่นเอง จะเห็นนะครับว่าแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดเนี่ยเสียบอลคล้ายๆกันเลยนะครับในเกมล่าสุดที่ผ่านมาเกมที่พบกับทางด้านนอตติงแฮมฟอเรสต์ครับ แมนยูนี่ปล่อยเปิดพื้นที่ว่างมากจนเกินไปครับระหว่างกองหลังกับกองกลางไม่มีใครนะครับที่เข้าไปจัดการเข้าไปเพรสนักเตะของทางด้านนอตติงแฮมฟอเรสต์ครับคือเห็นเลยนะครับว่ามันต้องมาช่องนี้มันต้องมามุมนี้แมนยูเทไปประกบนักเตะของทางด้านนอตติงแฮมฟอเรสต์เนี่ยคนเดียวนี่แมนยูเทไป2คน3คนนะครับที่ตัวนักเตะที่เขาว่างๆอยู่เนี่ยไม่มีใครตามประกบเลยไม่มีใครมองเลยนะครับนักเตะเหล่านั้นเขาก็ฟรีสิครับเขาก็สามารถจะวิ่งไปตรงไหนก็ได้แมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดนี่จะต้องมีการเปลี่ยนแปลงในสิ่งนี้ครับเรื่องของแท็กติกเนี่ยเอริกเทนฮากนี่คงจะต้องเน้นไปที่ตัวนักเตะใครก็ตามครับที่ถูกส่งลงสนามว่าควรจะมีสมาธิเพิ่มมากขึ้นควรจะให้ความสนใจกับนักเตะที่ไม่ได้ครองบอลครับแล้วก็ต้องพยายามปิดพื้นที่ให้มันแคบกว่านี้เราเปิดพื้นที่ว่างมากจนเกินไป โดยเฉพาะอย่างยิ่งเกมที่พบกับนอตติงแฮมฟอเรสต์นะครับลูกที่2เนี่ยมันไม่ควรเลยนะครับจังหวะที่จะได้ประตูแท้ๆกลับกลายเป็นว่าเสียประตู กองหลังแมนยูช่วงหลังนี้ก็มักจะใช้วิธีว่าถอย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 ลงไปเรื่อยๆเรื่อยๆนะครับแทนที่ว่ามันจะมีใครไปตันแต่มันไม่มีใครตันเลยโอเคครับมันก็ต้องโทษที่ว่าตัวมิดฟิลด์ด้วยที่ไม่มีใครครับถอยลงมาช่วยเกมรับได้อย่างทันท่วงทีนี่ก็เป็นอีกหนึ่งสาเหตุนะครับที่ว่าทำไมทางด้านสกอตแม็กโทมิเน่นี่จึงโดนด่ายับเลยเพราะว่าจริงๆแล้วตรงนั้นน่ะมันควรจะเป็นตำแหน่งของเขาเอริกเทนฮากโดนด้วยไปถอดคอบบี้ไมนูได้ยังไงครับแท็กติกเป็นสิ่งที่สำคัญครับนักเตะที่จะเข้ามานักเตะที่หายจากอาการบาดเจ็บโอเคก็สามารถจะช่วยเหลือทีมได้ในระดับหนึ่งแต่ว่าสิ่งที่สำคัญที่สุดก็คือแท็กติกของกุนซือครับ แฟนปีศาจแดงนี่ก็คงจะประหลาดใจนะครับกับสิ่งที่แมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดกำลังทำอยู่ในเวลานี้เอาเรื่องอะไรเรื่องของเจดอนซานโชนี่แหละครับ แมนยูนี่ก็มีข่าวนะครับว่าต้องการอยากจะปล่อยเจดอนซานโชออกจากทีมนะครับในเดือนมกราคมก็พยายามที่จะไปติดต่อทีมนั้นทีมนี้ทีนะครับเอาเขานี่ไปเป็นส่วนหนึ่งในสัญญาการซื้อขายด้วยไปสลับตัวอะไรกับใครก็ได้ตอนนี้ก็มี 2-3 ทีมนะครับที่ต้องการอยากจะได้ตัวทางด้านเจดอนซานโช แต่ว่าแมนยูทำเซอร์ไพรส์เลยครับ แมนยูนี่คือไปออกปฏิทินใหม่นะครับในปี 2024 แล้วปรากฏว่า เจดอนซานโชครับโผล่มาตั้งแต่เดือนแรกเลยเดือนมกราคมเลยไม่เข้าใจว่าตกลงคืออะไรครับ คุณต้องการอยากจะปล่อยนักเตะคนนี้ออกจากทีมแต่ว่าคุณเอาตัวเขาเนี่ยเอาหน้าเขาเนี่ยโผล่ขึ้นมาในปฏิทินเลยนะครับมันหมายความว่ายังไงนักเตะคนอื่นๆก็มีตั้งเยอะตั้งแยะทำไมไม่ใช้นี่กำลังส่งสัญญาณบางสิ่งบางอย่างส่งสัญญาณอะไรอยู่หรือเปล่าครับ อันนี้ต้องบอกนะครับว่าแมนยูนี่คือมั่วทั้งในและนอกสนามแล้วครับแท็กติกก็ว่ามั่วแล้วนะครับแล้วนี่อะไรกันเนี่ยมีรูปของเจดอนซานโชอยู่ในปฏิทินของแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดโอ้ย หมดคำพูดจริงๆครับ แล้วก็พบกับ Inside Man United ได้ใหม่ในคลิปหน้านะครับขอบคุณครับสวัสดีครับ